สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำการรีวิวนะครับ แว่นตาแล้วก็อุปกรณ์ในการปกป้องสายตา หรือว่าเกี่ยวกับการทำงานไม่ให้ฝุ่นเข้าตาไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงตาก็ไปแล้วนะครับ จมูกนะครับ จากการสูดดมนี่เลยนะครับ เมื่อวานไปเที่ยวห้างเหลือตัวเดียวนะครับนี่ครับ YAMADA นี่เลยนะครับ Safety First เนี่ยตัวนี้เป็นหน้ากากครึ่งหน้านะครับ แบบไส้กรองเดี่ยวนะครับ501นะครับ ตัวนี้ป้องกันสารอันตรายในงาน เช่นนะครับ งานทำความสะอาดน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าเชื้องานก่อสร้าง นะพ่นสีแลกเกอร์ทินเนอร์ต่างๆ พวกสารเคมีแล้วก็ยานยนต์เรือเครื่องบินก็คือว่างานล้างห้องเครื่อง นะครับขจัดน้ำมันนะครับเกษตรกรรมก็พวกยาฆ่าแมลงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ย มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่านะครับ PVC ที่ทำให้เกิดการระคายเคืองมีกลิ่นเหม็น พร้อม ผ้ารัดขอบลดการระคายเคือง ผิวแพ้ง่ายเห็นไหมครับมันมีผ้า ทีนี้ เนี่ยเขาบอกว่ายางตัวเนี้ย เนี่ยผลิตจากยาง Engineering Thermoplastic มีความปลอดภัย 100% นะครับ กองตัวนี้นะครับมีขายด้วยนะครับตัวนี้มีขายด้วย ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีผ้าด้วยนะครับ ทำให้มันฝุ่นไม่เข้ามานะครับ แล้วก็มันจะทำให้เราไม่เจ็บนะครับเห็นไหมครับ นะครับลดการระคายเคืองของผิวของเราบางคนขี้แพ้นะครับ มันก็ระคายเคืองก็มีผ้ารัดไว้เพราะบางรุ่นเขาจะมีเฉพาะพลาสติกแบบเนี้ยเนี่ยแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีผ้าด้วยนะครับ มีผ้าด้วยประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้นะครับ ก็มียางยืดที่เราสามารถปรับระดับได้นะครับ ให้ตึงแค่ไหนมันก็ตึงได้นะครับ ทีนี้เมื่อก่อนนะครับ เวลาเราเจียอะไรเนี่ย เราใช้พวก ผ้าปิดจมูกนะมันไม่สามารถ ป้องกันได้เยอะถึงขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเซฟได้พอสมควรนะครับ ป้องกันปอดเรานะครับ เห็นไหมครับ มีรูระบายด้วยนะครับสองข้าง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วด้านหน้ามีฝาปิดใช้กรอง ของใหม่นะครับ เห็นไหมครับ จำไว้นะครับ ออกมาแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ การใช้งานแล้วก็แกะนะครับ แกะก็ตามเขาเลยตะกี้เขาใส่มาแบบนี้นะครับ ตอนใส่แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ตามเขาเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับเข้าไปแบบนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนเราก็ซื้อเฉพาะตัวนี้มาเปลี่ยน มันมีขายนะครับ แกะเลยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไป คว่ำไปเลยปุ๊บ แค่นี้ ปิดนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เจ๋วมากนะครับ นี่ครับตัวนี้มันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูคู่มืออะไรอีกทีแล้วมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันใช้งานได้ประมาณไหนนะครับแต่ว่าพนักงานเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการอุดตันนะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่งเราคิดจะเปลี่ยนแล้วก็แค่ซื้อแค่ตัวกรองนี้มาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับมันก็จะปกป้องได้ดีกว่าพวกแมสปิดหน้าต่างๆนะครับนี่ครับก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้กับงานที่ผมจะใช้ก็คือพวกทำฝ้าเพดานขัดบ้านนะครับขัดบ้านแบบมือสมัครเล่นนะครับนี่ครับป้องกันปอดของเรานะครับปอดมีปอดเดียวนะครับ รักษาเวลามันเป็นอะไรไปแล้ว <laughs> รักษายากนะครับเกี่ยวกับปอดเนี่ยนะครับบางคนก็ตายจากโรคปอดไปหลายคนแล้วนะครับ เสียไปดีที่สุดนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือหน้ากากสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับ ฝุ่นต่างๆสารเคมีก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับ